เดี๋ยว
แล้วไม่มีใครเห็นเหรอ
อย่างนี้คืออะไรเนี่ย
ไอ้ฟุก
อย่างนี้คืออะไรก่อน นี่มันวิศวกรหนุ่มว่ะเอาแว จังหวะนี้ว่ะ กาย ใจเย็นกาย ไม่เนียนตรงนี้ไม่เนียน เดี๋ยวมีคนดูกล้อง เอ้าเอฟชิบหายละ น้องแพทอย่า เย้ย <laughs> ช็อก ช็อก <laughs> ไอ้ฟีนบอกอ๋อคนเดียวอุ้ยน้องแพทเป็นเหรอเออมาทีเฮ้ยเอ้า เอก เองด้วยเหรอ <laughs> ช็อก ช็อกบอกเลยช็อก เองด้วยเหรอ งง งงแล้วงงแล้ว Oh no Oh no Oh no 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 เอาว่ะ พี่เสมผมไปกับพี่เสมด้วยผมไปกับพี่เสมเออสบายสบายครับ สบายสบายครับพี่เสม